Every brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire.
อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมา อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ ว้าเดี๋ยวเดี๋ยว หลายรอบแล้วเหรอเอาใหม่เอาใหม่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่กับรายการ GNG GAMER และวันนี้มาอยู่กับเกม Roblox ใน map PAYDAY2 นะครับผมวันนี้มามาคนเดียวนะ ตอนนี้ก็เวลาก็ สิบโมงห้าสิบแปดนะ วันนี้หยุดวันนี้หยุดอ่า แหมได้เล่นอยู่คนเดียว ส่วนอีกสองคนเขาไปเรียนนะเออเราเขาไม่ว่างกับเราอ่ะเราเล่นกันนี้ มาเริ่ม map นี้เลยดีกว่าใน map Big Bang ครับผม หรือภาษา หรือภาษาไทยคือธนาคารใหญ่นะ อ่าเราเคยปล้นเอ่อ World Bank มาแล้ว ไอ้ร้านไอติมก็ปล้นมาแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะ เออ นะอยู่คนเดียวนะเลยเสียงดังได้นะถ้าอยู่หลายคนเสียงดังไม่ได้อย่างนี้หรอก อ่าเขาซื้อนี่มาให้เราละอ่าเราซื้อตอบแทนเขาอ่ารู้ตำรวจมา ready โอเค เราซื้อให้เขาสองอย่างนะไม่รู้เขาจะออกซื้ออันนี้หรือเปล่านี่อันนี้เหลือเดียวไม่รู้จะซื้อหรือเปล่าเพราะว่าผมซื้อไปอันหนึ่งแล้วมันมีสองอันให้ซื้อวะ อ่า อ่าเขาซื้อจริงด้วยอ้า สุดยอดสุดยอด ระดับ hard นะครับผมระดับ hard ตำรวจอาจจะถึกขึ้นมาหน่อยใช่ไหมแบบนี้ผมก็ไม่เคยเล่น อ่าแก๊งผมทองเลยนี่มาไอ้ไอ้นี่มันไม่ใส่ชุดเอ่อโลเอ้ยไม่เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ใส่ชุดเกราะมาเออ อ่ะกดชิปวิ่งได้ป่ะเออกดได้นี่ ใส่หน้ากากใส่หน้ากาก เอ้า แฮกคอมพิวเตอร์สุดยอด I love you down ใช่ปะมันพูดอย่างนี้ปะ แฮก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 ให้หมด ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับผมตอนนี้ผมก็เวลสามสิบแล้วนะครับผม โอเค อ่า Where should open ประตูเฮ้ย เฮ้ยไอ้นั่นรู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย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  อะไรอ่ะ ไม่ต้องคุยกันแล้ว Don't move stay down stay down ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า Don't move Don't move อย่าขยับ Don't มีฮีโร่คืออะไรวะ มาปล้นเขานี่อะไรฮีโร่ Don't move What เอาไอ้นี่นี่เอาปืนไปกิน เออผมผมลืมบอกไปผมได้ปืนใหม่ละเป็นปืนที่แบบแรงมากนะเอ่อ damage หกสิบนะ ดูดูกระสุนด้วยโอ้โหสุดยอด ให้ปล้นเหรอวะ มันมีคนแจ้งตำรวจไปแล้ว อันนี้ตำรวจแฮกไม่ได้แล้วไปไหนต่อประตูนี่อ่ะ ไม่ใช่ไปไหนต่อไม่เคยเล่นเนี่ยอันนี้ผมไม่เคยเล่นเลยอ๋อมาแฮกเฮ้ยมาเปิดกล่อง คือฉันเสียใจ เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บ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  ตำรวจมาแล้ว ผมไปวางระเบิดกันแป๊บหนึ่งอ่ะผมลืมบอกไปอีกครั้งนะ ผมซื้อ ซี โฟร์ มา นี่ โอเค อ๋อนี่ไม่ไม่ได้มัดเหรอ เออมัดให้หมด อ๋อนี่มันเปิดแล้วประตู เออกำลังไปกำลังไปใจเย็นใจเย็นเพื่อน อ๋อนี่มันเพื่อนเปิดอยู่ กล้องวงจร อ่ะเราจะมาเปิดนี้กันนะ โอเคโอเคสวยอยู่สวยอยู่ตอนนี้สวยอยู่นะ โอเค เดี๋ยวผมขอวางระเบิดเอ้ย ซี โฟร์ ตรงนี้เผื่อเลือดมันเดินมามันสุ่มมาเหยียบ นะ เราต้องมีการป้องกันกันบ้างสิ ใช่ไหม โอเคโอเคเอาตอนนี้กำลังเปิดเปิดเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ล็อกเกอร์อยู่ใช่ไหม อ่าได้มาอันหนึ่ง อุ้ยแสนสี่แล้วอ่ะแป๊บเดียวได้แสนสี่สุดยอดปะล่ะ อ่าทำอะไรเกรงใจเวลเวลเวลด้วยนะดูดูดูว่าสโนว์บอยซิกนะสโนว์บอยซิก อ่าเวลสี่สิบเก้าคือเยอะสุดแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้ผมอ่อนสุดเลยดูเวลสามสิบ เดี๋ยวจะบอกว่ามันเวลก็ไม่ได้ยากนะขึ้นเวลขึ้นไม่ได้ยากนะ เกมนี้สนุกด้วยผมชอบนะผมติดอ่ะ เดี๋ยวโตเกียวกูเดี๋ยวตอนเย็นนะครับผมโตเกียวกูอ่ะเพราะผมต้องเล่นกับเพื่อนนะผมไปคนเดียวผมไม่ไหวหรอกโตเกียวกูอ่ะ นะ ตอนนี้ผมก็ เอ่อเปิด ส่วนเพื่อนก็นี่อยู่ข้างล่างนะนี่มาละนี่ minigun ด้วยสุดยอด หืม โอ้ทอง สี่หมื่นเจ็ดนะครับทอง We need alone or help do แปลว่าอะไรวะ อู้ อาร์ พี จี โอ้โห Snowboy เออ อุ้ยอันนี้อีก ร้อยยี่สิบหกวิ เออตำรวจมา แล้วไปฝั่งนั้นได้ไง เดี๋ยวผมขอไปดูเอ่อข้างนอกมั่งว่าเป็นไงมั่ง เฮ้ย ตาย หนึ่งคนฆ่าตำรวจใช่ไหมอ่ะโอเคโอเค อุ้ยนี่หนาหนาแน่น โอเค โอเคแล้วมีคนออกมาช่วยแล้ว มันมีตำรวจเหยียบซีโฟหนึ่งหนึ่งหนึ่งลูกนะโอเค พอดีอยู่ ผมกำลังมองเอ้ยนี่ไงมา ล่วงล่วง ไปแล้ว ฟันฟันอ่ะลืมบอกอีกอย่างเลยผมลืมบอกหลายอย่างเลยเนี่ย เออผมผมมีมีดมีด มีดสั้น อันละห้าแสนโอเคนะ <laughs> แล้วตรงนั้นไปไงวะ เหลือกี่วิเพื่อน โอ้อีกสองนาที เรามีสามคนเหรอ น่าอีกคนน่าจะออกไปแล้วมั้ง ฮะใครเรียกผม you go back โอเคโอเค มันน่าจะบอกให้ผมเอากระเป๋ามั้ง โอเค มั้งเนี่ยมั้งนะผมผมแปลไม่ออก I get อาร์ พี จี and minigun โอเคโอ้รู้รู้รู้ หกสิบวิหนึ่งนาที ไอ้ก๊อตนะไม่ใช่ไอ้เกตอ๋อ เฮลอะไร พี่ stop don't be hero อีกห้าสิบวิใช่ไหมมันบอกมางี้ สามสิบแล้วเนี่ย โอเคโอเค โอ้ทำไมทำไมเวลทำไมเวลสี่สองยังใช้ พี เก้าสิบอยู่เลยวะ โอ้จะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง หนึ่ง เปิด ว้า อลังตาวู้ รวย เปิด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 
Drill starting.
อ๋อเจาะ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  ตำรวจมาเหรออ๋อนี่ เฮ้ยหน่วยอะไรมาเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่เคยเห็นโอ้โอ้โหอัดหน้าเลยใจเย็น ใจเย็น วูบอะไรวูบใครวูบผมอะผมคือวูบอะ โอ้โห ฮะอะไร Open เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้ Open เหรอ Get back โอ้โหมันเบอร์อะไรเดี๋ยวนะ แป๊บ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  โอเคโอเคโอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาแล้ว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 อ้าว อ้าว ให้ไปบนหลังคา What ทำไมมันบิน อะไร ทำไมให้ขึ้นหลังคาอ๋อตรงนู้นอ้าวอ๋อไปวางตรงนู้นเหรอ แล้วก็ขึ้นไปทางไหน เออ งง เออตำรวจมาเยอะแล้ว ตรงนี้เหรอ ขึ้นยังไงอะ เอา เอาใครฆ่า โอ้ใครฆ่าใส่ไอ้คนในบริสุทธิ์ ลดเงินเลยทีนี้ นะทางนี้เหรอ โอ้นี่เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยเงินเงิน <laughs> ใครยิงวะเฮ้ย ผมจะพยายามเล่นแบบจริงจังนะผมจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ โอเค ถือว่าโหดเหมือนกันนะ โอเคโอเคไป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  เราทำหน้าที่เป็นคนขนกระเป๋านะ ไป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  โอเคเลี้ยวขึ้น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  โอ้ยติดอ่า สติง โยน ถึงป่าวะถึง ใครวะเนี่ยอยากรู้
They're setting a sniper.
มี กระโดดด้วยกระโดดตีลังกา เอากระสุนหมด โอเคโอ้ยอ้าแฟต กระเป๋านี้หนักมากอ๋อ เดินช้ามากเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอาไป นะมีสโนว์บอยอยู่นะครับผมก็สุดยอดอยู่นะ น่ะเห็นเห็นเห็นกูเห็น เห็นหมดอะเห็นอะ ตายตายตายให้หมดตายตายตาย รถนี้ไม่ต้องสนใจมันก็ได้นะ เอาเร็ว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 ขึ้น อะไรเยอะแยะข้างบนวะเนี่ย อะไรวะ กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
What do you think you're doing? That costs us money, you know.
เฮ้ยขนกระเป๋าแพงๆกันดีกว่า กระเป๋ามันเยอะ โอ้อืดอืดอืด เส้นอืดหมดแล้ว โอ้ยมืด มองไม่เห็น ติดอะไรวะเฮ้ยอ้ายเชือก นั่นเคอรี่ follow me อะไรกัน อ้าวไม่ถึงอีก หมดหรือยัง โอ้โหยังไม่หมดอีก อะไรวะ เยอะชิป ฮะ เฮ้ยชิบหายแล้วจะตายแล้วโอ้ย เฮ้ยหยุดยิงก่อนโอ้ย ลงมาดิ ไม่ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงข้างล่างตายวะ ต้องเข้าที่ปลอดภัยให้ได้ เลือดเลือดอยู่ไหน เลือดอยู่ตรงนี้ ได้แบบจริงจังครับไม่คุยไม่ไม่พูดเลย ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันแบบยังไงอะ ต้องอย่างนี้แล้วต้องเร็วเร็วแล้วเงี้ย โอ้โอ้เกาะเกาะเกาะ
Things are only gonna get tougher if we don't get out of
มันหมดหรือยังข้างในน่ะ
Hit.
ได้มาอุ้ยล้านหนึ่งโอ้โหย อีกหลายถุงเลย อ๋อติดติด เอ้าไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย ดู what
Let's go.
ไปไปไปเร็วเร็วเลย หนึ่งจุดสามล้านโอ้
Reloading.
อยู่นิ่งๆหน่อยเถอะ เออเออนั่นแหละตายไป
Hang out. Reloading. Things are only gonna get tougher if we don't get out of here.
เฮ้ยหนึ่งจุดห้าแล้ว ถือว่านานนะครับผมสิบเก้านาทีแล้ว โอเคนี่กล่องสุดท้ายแล้ว เฮ้ยโดนช็อต
Let's go.
มันยังไม่หมดครับมันเหลือไอ้ล็อกตู้ล็อกเกอร์อีก ต้องลงไปช่วยเพื่อน ใช่ไหมอยู่ปะเออนี่อยู่ เราต้องมายิงข้างบนให้เพื่อน นี่คือการปล้นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะ เฮ้ยอะไรวะ อ๋อนึกว่าระเบิด ไปได้แล้วไปได้แล้ว เฮ้ยปีนสายได้ด้วยเหรอโอ้โหปีนแล้วได้ไหมไม่บอก
Smoke weed every day.
เสร็จแล้ว สุดยอด
Smoke, smoke.
แหมปล้นปล้นปล้นบิ๊กแบงนี่สุดยอดจริงๆได้ล้านกว่าเลยดูดิ โอ้มีเงินแบบรวยเลยทีเนี้ย จากเงินเดือนก็เจ็ดแสนเจ็ดแสนห้านะมาทีนี้ล้านล้านกว่าล้านเกือบสองล้านเนี่ย สุดยอดจริง โอ้เหนื่อยจริงนะ แบบเมื่อกี้ นึกว่าจะไม่ผ่าน เพื่ออัพปะเนี่ย เพื่ออัพหรือเปล่าเพื่ออัพหรือเปล่า โหลดนานจัง เอ่อ โอเค อันไหนดีอันไหนดีวอชมา ได้อุ้ยเฟี้ยวอยู่นะไหน ดักแมนเลยเอ้ยสไปเดอร์แมน ได้ได้คนละแปดแสนโอ้โห เยี่ยม มีล้านห้าสุดยอดเลย เอออัพเวลไม่อัพด้วยเดี๋ยวเออเมื่อกี้เราได้ร้านใหม่มาใช่ไหม เอ่อ earning ผมใช้เป็นนี้แล้วกัน ลายสไปเดอร์แมนเดี๋ยวนะ เออนี่ เฮ้ยมันต้องเป็น hood ดิ hood hood นี่ hood เฟี้ยวไม่เฟี้ยวนะโอ้ไม่ชอบไม่ชอบ แล้วเนี่ยโอ้ไม่ไม่ไม่ได้อะไรเงี้ย มันอันใหญ่แล้วมันมันแตกอ่ะเออกราฟิกมันแตกอ่ะดูดิ มาเอานี้เดี๋ยว สีแดง สีแดงเนี่ย สีขาวอ่ะ สีมันเห็นได้ชัดๆอ่ะ สีส้มไหม เออสีนี้เผื่อ ยิงๆอ่ะ กี่ทีละยี่สิบห้าอ่ะถ้าใครเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่อ่ะเดี๋ยวผมไปนี่เลยซื้อ ซื้อของซื้อของล้านห้า อันนี้ต้องทำไงต่อ เนี่ยผมซื้อมาหมดแล้ว ห้าแสน บวก damage อ๋อซื้อไปสิแม่ นี่อะไรเนี่ย กระสุนเพิ่มอ่ะผมเอาเก็บเสียงเดี๋ยว เฮ้ยลูกซองเก็บเสียง นี่ก่อล้านหนึ่งอ่ะ bye bye เงินหนึ่งล้าน bye bye ข้าจะเก็บเงินแบบนี้ให้เจ้าใหม่ ปิ้ง โอ้ my goodness ตังไปแล้วล้านหนึ่งอ้า ตังกูไปแล้ว ตังไปล้านหนึ่งแล้วอันนี้คืออะไรวะ Big Money ซองเพลง อะ อะไรวะเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบกดไลค์กด Subscribe ได้ เอ่อเดี๋ยว part part ต่อไปเดี๋ยวมัน วันนี้วันอะไรวันจันทร์จันทร์เอ้ยไม่ใช่วันอังคารพรุ่งนี้วันพุธพฤหัสใช่ป่าวะ วันนี้วันนี้วันอังคารป่าวะ เออใช่ใช่วันนี้น่าจะวัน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 พฤหัสมั้งมา อ่าถ้า อ่ะ คลิปเอ่ออันนี้ part สองนะ part สองอ่ะต่อไป ไปกันเลยดีกว่าสวัสดีครับไปแล้ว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  นี่นี่ตรงนี้มี นอกกล่องของของนี่ ไม่เป็นไร เรื่อยเรื่อย